โมโหจัดอะบ่นอะไรไม่รู้อะตั้งนาน
ไม่หมดแล้วเหรอ แสง
บ่นอะไรลูก บ่นอะไรไม่รู้โมโหอ่ะ โมโหอ่ะ โมโหแม่อะ โมโหอ่ะ โอ้โหบ่นอย่างเดียวเลย คุยยังคอแห้งเลยอ่ะ
จนสั่น
คุยยังคอแห้งเลยลูก สะอึกเลยอ่ะ โอ๊ยบ่นอะไรกันไม่รู้เรื่องเลย สะอึกก็กูก็จะบ่น
เออ
เออเอา เออ บ่น ปิดนะ
แล้วแสงเข้าตาระวังแสง
เออ เออเอา
พอละ
พอแล้วนะ
เออพอละ
บ่นอะไรกันนักกันหนา
แสงเข้าตา
อ้าวโมโหอะไรวะเนี่ย แค่นี้นะฮันเตอร์ ฮันเตอร์ จุ๊บจุ๊บ <laughs>